คุณผู้ชมคะตอนนี้นะเมย์กำลังอร่อยมาก กับปลาสลิดอบๆอ้วนๆนะพี่ตุ่มไปทอดให้ด้วยตัวเองเลยแต่ตอนนี้ทานปลาสลิดทอดแล้วอยากทานน้ำพริกจากฝีมือ พี่นิดด้วย ช่วยทำให้หนูทานหน่อยค่ะเริ่มมีอะไรบ้าง
ก็มี แรกขั้นตอนแรกก็ต้องใส่มะขามเปียกก่อน
มะขามเปียกมะขามเปียกคืออันนี้นะคะค่ะ
มะขามเปียก แล้วก็เกลือ
ค่ะ เกลือ
เราก็คนเกลือให้ละลายเสร็จแล้วก็เราใส่น้ำตาล
ค่ะ น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลเราก็จะใช้สองอย่างนะคะบ้านเรามีน้ำตาลมะพร้าวก็น้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายสองอย่าง
ค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ สองอย่างเลยค่ะ
แล้วก็
ก็พอเราคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยได้ที่เราก็ใส่พริก
ค่ะ ค่ะ
ลงไปแล้วก็ใส่ประกอบ
ค่ะ
คนไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่กระเทียม
ใส่อะไรอย่างแร
ใส่มะขามเปียกก่อน
กคืออะไร
ใส่เลยนะคะ
อ๋อมะขามเปียกใส่เลย
ใส่เลย
มะขามเปียกใส่เลยค่ะมะขามเปียกเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
เกลือ
ใส่เกลือ
เกลือก่อนก็ได้เกลือ
หอมหอมหอม
เกลือละลายก่อนนะคะ
ค่ะ ให้เกลือละลายก่อนเหมือนเราต้องผัดแห้งๆเหรอคะพี่ตุ่ม
ให้เกลือละลายค่ะ
เหมือนผัดแห้งๆเลยเนาะ เกลือละลาย
เสร็จแล้วก็
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
ขณะที่ สองสาวทำน้ำพริกไปนะคะ
แห้งมาก
เมลดาก็กินปลาสลิดทอดของพี่ตุ่มไปค่ะเพราะว่าปลาสลิดทอดก็เป็นไฮไลท์นะ นี่ทอดเองนะ
น้ำตาลปี๊บ
ไม่ได้แบบไปแบบทอดไว้นานนะทอดให้ใหม่ๆเลยใช่ไหมให้หนูทานใหม่ๆอ้วนๆเลยนะ ทอดใหม่ๆเลย ตั้งแต่ปีไหนนะปี45 มือผัด
ที่45
พริกบอล เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าน้ำพริกเขาแบบที่แห้งๆเนี่ยเขาต้องมาผัดก่อน ใส่เลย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 
ปลาลงไป
จ้า ใส่เลยผัดเลย ใส่เลยผัดเลย ใส่กระเทียม กระเทียมใส่ตอนไหนจ๊ะพี่นิด
ใส่ได้เลยค่ะ
ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
สุดท้ายเลย
ช่วงสุดท้ายเลย พิธีกรใส่ใจมากจ้ะ พิธีกรกินปลาสลิดรอน่ะ โอ้โห มันหอมมากเลย ท็อปถ่ายพี่ได้นะพี่สูงกว่า พี่แอบดู
ถ้าเราจะให้นุ่มก็เราก็ไม่ต้องผัดแห้งก็ได้
อ๋อเพราะบางคนก็ชอบนุ่มๆได้ใช่ไหม
ใช่ชอบนุ่ม
พี่นิดคือนุ่มๆก็มันก็อีกแบบหนึ่งนะ
ๆแบบนี้
ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งตอนนี้ได้เวลาชิมโอ้ ผัดจากกระทะ สวยๆนะคะ มันร้อนไง ไม่ต้องหลอกให้ชิมเร็วหรอกมันร้อน กลมกล่อม กรอบนิดๆอร่อยหอม
หอม
อันนี้คือรสชาติ ที่ผัดออกมา
ปลาสลิดกรอบค่ะ
ปลาสลิดกรอบไหมคะ
ค่ะ
น้ำพริกปลาสลิดกรอบ
ทานกับปลาสลิดอบๆอ้วนๆเชี่ยม เชี่ยมเชี่ยม <laughs> คุณผู้ชมคะแค่นี้ก่อนหอมปากหอมคอนะคะ พักให้เมลดาชิมน้ำพริกอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อกับพี่ตุ่มนะคะ
ค่ะ
สักครู่เดียวค่ะ
ของสวยๆงามๆมีหลากหลายใช้สไตล์ลวดลายไม่มีเอาของใจเรา ก็รู้และดูดีน่าใช้ ทั้งขนมข้าวปลาและอาหารข้าวและหวานเลือกทานตามชอบใจรสไทยใจ ไม่แพ้ชาติใดเลย confirm เกิดจากความภาคภูมิใจและทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุน